เปิดรายการให้ผู้ร่วมรายการออกมารับผมเลยมาบ้านเขาไม่ถูกหลังไหนครับ
หลังนี้เลยครับพี่
หลังนี้นะครับน้องโอ๋วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
พิซซ่าหน้าปลากระป๋องครับ
พิซซ่าหน้าปลากระป๋อง
ใช่ครับ
จากปลากระป๋องกัปตันเรือนี่นะ
ใช่เลย
ทำได้นะ
ทำได้ครับ
อ้าวน่าสนใจคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับพิซซ่าหน้าปลากระป๋องครับ ช่วงอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ คุณผู้ชมเมนูนี้น่าสนใจแต่ว่าต้องมีของครบนิดนึง
ใช่ครับผม
เราต้องเป็นอารมณ์เราอยากทำเนาะ
ครับ
นะวัตถุดิบมันก็จะมีเกี่ยวกับพิซซ่ามีออริกาโน่มีมอสซาเรลล่าชีสมีอะไรต่างๆ
ครับ
ทำให้ดูเลยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
อ่ะเรามาดูวิธีการทำครับ
นำปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมาแยกในส่วนของเนื้อและน้ำออกจากกันนะครับเรานำส่วนของเนื้อมายีให้พอแหลกนะครับนำส่วนของน้ำนะครับมาผสมกับซอสมะเขือเทศนะครับปรุงรสด้วยออริกาโน่พริกไทยดำเกลือนิดหน่อยครับคนให้เข้ากันครับก็จะได้ในส่วนของซอสพิซซ่าครับ หลังจากนั้นนะครับนำซอสพิซซ่ามาทาบนแป้งพิซซ่าที่เราเตรียมไว้นะครับให้ทั่วนะครับหลังจากนั้นนำเนื้อปลากระป๋องที่เรายีนะครับมาโรยให้ทั่วพิซซ่าครับตามด้วยมายองเนสครับหลังจากนั้นโรยด้วยชีสมอสซาเรลล่าครับให้ทั่วแผ่นครับตกแต่งด้วยมะเขือเทศแผ่นนะครับแล้วเอาเข้าเตาอบเป็นเวลา สิบ นาทีในความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับหลังจากอบในเวลา สิบ นาทีนะครับนำออกจากเตาอบนะครับโรยหน้าตกแต่งด้วยใบโหระพานะครับเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับกับเมนูพิซซ่าปลากระป๋องครับ
โอ้ยร้อนๆเลยคุณผู้ชมนี่ ชีสยืดๆเลยนะเนี่ย อืม อืม อร่อยอ่ะ ดีมาก อืมเยี่ยมเลย เป็นไงครับคุณผู้ชมน่ากินไหมพิซซ่าหน้าปลากระป๋องทำไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ดูไฮโซด้วยเผลอๆทำขายได้ด้วยเลยนะฮะขอบคุณน้องอูมากที่มอบสูตรให้นะฮะวันนี้เราก็มีเงินช่วยค่าวัตถุดิบให้ สองพัน บาทครับจากปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับนอกจากนั้นผมยังมีผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องกัปตันเรือครับปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับมอบไปใช้หนึ่งกระเช้าด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมีเมนูดีๆก็สมัครเข้ามาได้ส่วนปลากระป๋องกัปตันเรือหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada แล้วก็เพจปลากระป๋องกัปตันเรือตลาดและร้านค้าทั่วไปนะครับ สนับสนุนโดยปลากระป๋องกัปตันเรือปลาซาดีในซอสมะเขือเทศเข้มข้นหาซื้อได้ตามร้านค้าหรือสั่งใน Shopee Lazada